สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสู่เสียงจากข้างในพอดแคสต์ พื้นที่ที่จะพาคุณกลับมาเชื่อมโยงกับหัวใจตัวเอง วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยกันเรื่องหนึ่ง เรื่องที่หลายคนอาจไม่กล้าพูดออกมา ความเหนื่อย เพราะความเหนื่อยไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ คุณเคยมีวันที่เพียงแค่ลืมตาตื่นขึ้นมา ก็รู้สึกว่าโลกทั้งใบมันถาโถมเข้ามาหรือเปล่า วันที่แม้แต่จะลุกขึ้นจากเตียง ก็เหมือนเป็นภารกิจที่หนักเกินไป วันที่คุณพยายามบอกตัวเองว่า ฉันต้องสู้ แต่หัวใจกลับเงียบงัน ใช่ครับ นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่า ความเหนื่อย หลายครั้งเรามักตีความผิด เราเชื่อว่าการเหนื่อยคือสัญญาณของความอ่อนแอ เราเชื่อว่าถ้าเราหยุดพัก คนอื่นจะมองว่าเราล้มเหลว แต่แท้จริงแล้ว ความเหนื่อยไม่ได้หมายความว่าคุณอ่อนแอเลย มันคือสิ่งที่กำลังบอกคุณว่า คุณพยายามมากพอแล้ว ลองฟังให้ดี ความเหนื่อยอาจไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายและจิตใจ มันกำลังบอกว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณควรหยุดพัก เพื่อเติมแรงให้กับการเดินทางครั้งต่อไป เพราะการหยุดไม่ใช่การแพ้ แต่เป็นการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับก้าวที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ความหมายของความเหนื่อย ความเหนื่อย มันไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายที่อ่อนล้า แต่มันคือภาษาหนึ่งที่จิตใจพยายามจะสื่อสารกับเรา บางครั้ง ความเหนื่อยเกิดขึ้นเพราะเราทำงานหนักเกินไป แต่บางครั้งมันก็เกิดขึ้นเพราะเราฝืนแบกความคาดหวังของคนอื่นไว้มากเกินไป คุณเคยไหม ทำทุกอย่างจนสมบูรณ์ แต่กลับยังรู้สึกไม่พอ หรือบางครั้ง คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่ก็ยังถูกตัดสิน นั่นแหละครับ คือความเหนื่อยที่มาจากหัวใจ ไม่ใช่จากร่างกายเพียงอย่างเดียว และถ้าเราไม่หยุดฟังมัน ความเหนื่อยเล็กๆ จะค่อยๆสะสม จนกลายเป็นความสิ้นหวังที่ดึงเราลงลึก เพราะฉะนั้น การยอมรับว่าฉันเหนื่อย ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง เพราะความเหนื่อยคือสัญญาณที่บอกว่าเราควรช้าลง ควรพักหายใจ และควรหันกลับมาดูแลหัวใจของตัวเอง การพักไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ หลายครั้งเรามักจะถูกสอนว่า ถ้าเราหยุดพัก นั่นแปลว่าเราอ่อนแอ หรือแปลว่าเราไม่สู้พอ แต่ความจริงแล้ว การพักไม่ใช่การยอมแพ้ มันคือการเติมพลังให้กับตัวเอง เพื่อให้เดินต่อได้ไกลกว่าเดิม ลองนึกถึงนักวิ่งมาราธอนสิครับ เขาไม่ได้วิ่งเต็มกำลังตั้งแต่เริ่มจนถึงเส้นชัย แต่เขาแบ่งแรง รู้จักหยุด รู้จักปรับจังหวะ เพราะเขารู้ว่าเส้นทางมันยาว และต้องใช้พลังมหาศาล ชีวิตเราก็ไม่ต่างกัน เรามีทั้งความฝัน ความรับผิดชอบ และบททดสอบมากมาย ถ้าเราไม่หยุดพักเลย เราจะหมดแรงก่อนถึงจุดหมายเสียด้วยซ้ำ ดังนั้น เมื่อคุณรู้สึกเหนื่อยแล้วต้องการพัก อย่ารู้สึกผิด อย่าตำหนิตัวเอง เพราะนั่นคือความกล้าหาญที่คุณเลือกจะฟังหัวใจตัวเอง และการพักในวันนี้ อาจทำให้คุณมีแรงก้าวไปสู่พรุ่งนี้ด้วยพลังที่แข็งแกร่งกว่าเดิม อุปสรรคคือครูที่ดีที่สุด คุณเคยเจออุปสรรคที่ทำให้คุณรู้สึกท้อ จนอยากจะหยุดทุกอย่างไหม ผมอยากให้คุณลองมองอุปสรรค ไม่ใช่ในฐานะศัตรู แต่ในฐานะครูคนหนึ่ง ครูที่ไม่ได้สอนด้วยกระดานไว้บอร์ด แต่สอนด้วยความเจ็บปวด และการลองผิดลองถูก ทุกครั้งที่เราล้มเหลว เราจะได้เรียนรู้ว่าวิธีนั้นอาจไม่ใช่ ทุกครั้งที่เราพลาดพลั้ง เราจะได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรระวัง และทุกแผลที่เราเจอจะกลายเป็นบทเรียนที่เงินซื้อไม่ได้ คิดดูสิครับ สิ่งที่ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น สิ่งที่ทำให้คุณโตขึ้น ไม่ใช่วันที่ทุกอย่างราบรื่น แต่มันคือวันที่คุณต้องเจอกับปัญหา เพราะไม่มีอุปสรรคใดที่ผ่านเข้ามาแล้วจะไร้ค่า มันอาจจะทำให้คุณช้าลง แต่มันจะไม่ทำให้คุณสูญเปล่า จำไว้เสมอ อุปสรรคไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อทำร้ายคุณ แต่มันถูกส่งมาเพื่อสอนคุณ และเพื่อย้ำกับคุณว่า คุณยังเดินอยู่บนเส้นทางที่ใช่ วิธีลุกขึ้นจากการล้ม เวลาที่เราล้ม สิ่งแรกที่เกิดขึ้น มักจะไม่ใช่การลุก แต่มักจะเป็นเสียงในหัวที่บอกว่า พอเถอะ อย่าพยายามอีกเลย แต่เชื่อผมเถอะครับ การล้มไม่ใช่จุดจบ มันคือสัญญาณว่า คุณยังกล้าลงมือทำ แล้วเราจะลุกขึ้นมาได้อย่างไร หนึ่ง ยอมรับความจริง การล้มไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นเครื่องยืนยันว่าคุณยังไม่ยอมแพ้ สอง ถามตัวเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไร ทุกครั้งที่คุณล้ม มันซ่อนคำตอบไว้เสมอ และคำนั้นจะเป็นพลังในการก้าวครั้งต่อไป สาม เริ่มต้นใหม่ด้วยก้าวเล็กๆ คุณไม่จำเป็นต้องพุ่งไปข้างหน้าในทันที แค่ก้าวเล็กก้าวหนึ่งก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่า คุณยังไม่ยอมจบ และสุดท้าย อย่าลืมมองย้อนกลับไป ทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นจากการล้ม คุณจะเห็นว่าคุณเข้มแข็งกว่าที่คุณเคยคิดไว้เสมอ เพราะการล้มไม่ใช่ปัญหา แต่การไม่ยอมลุกขึ้น นั่นต่างหากที่เป็นปัญหาที่แท้จริง คุณไม่ได้ล้มเหลว แค่เดินไม่จบ การล้มเนี่ย ไม่เคยเป็นเครื่องหมายบอกว่าคุณแพ้ มันเป็นเพียงจุดหยุดพักเล็กๆ ที่จักรวาลมอบให้เรา เพื่อให้เรามีเวลาหายใจ และมองย้อนกลับไปว่าเราได้เรียนรู้อะไร เพราะทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นใหม่ คุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณจะแข็งแรงขึ้น คุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น และคุณจะรู้ว่า สิ่งที่ทำให้คุณก้าวต่อได้ ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แต่คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณกำลังล้ม จำไว้เสมอว่า คุณยังไม่ได้ล้มเหลว คุณเพียงแค่เดินไม่จบเท่านั้น และบางครั้ง เส้นชัยก็อยู่เพียงแค่ไม่อีกก้าวถัดไป เพียงแต่คุณต้องกล้าที่จะลุกขึ้นอีกครั้ง จำไว้ครับ การหยุดพัก ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง และการให้โอกาสตัวเองได้เติมแรง เพื่อก้าวต่อไปอย่างแข็งแรงกว่าเดิม คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่เป็นมนุษย์ และมนุษย์ทุกคนสมควรได้รับการพัก ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ตรงกับใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเสียงจากข้างในพอดแคสต์ เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่จะคอยอยู่ข้างคุณเสมอครับ